เราจะมาใช้300ทำเงิน 5 6 7 หลัก ก็คือว่าวันนี้นะคะ ถ้าเราเป็นเจ้าของสวนกล้วยแล้วชวนเพื่อน1คนค่ะ มาปลูกกล้วยแล้วได้ค่าลิขสิทธิ์ 50% เนาะนั่นก็คือ150 บาทนั่นเองค่ะ ถ้าชวนมาทุกวันเลยค่ะวันละ1คน1คนผ่านไป30วันหรือว่า1เดือน เราทำเงินได้ถึง 4,500 บาทค่ะ เงินฟรีเลยนะคะทำได้เลย 4,500 บาท ถ้าคุณชวนมานะมาปลูกกล้วยกับคุณวันละ2คนค่ะนะเฉลี่ยวันวันหนึ่งคุณทำเงินได้300เข้ากระเป๋าคุณ ผ่านไป1เดือนค่ะ30วัน คุณทำเงินให้ตัวเองได้ 9,000 บาทค่ะ ทำเงินให้ตัวเองได้ 9,000 บาททุกคนคะเงินฟรีที่วันนี้ค่ะเรานะคะไม่ได้ไปนั่งทำงาน9ชั่วโมง10ชั่วโมงนะได้มาเกือบเท่างานประจำแล้วนะ เห็นไหมคะแค่นั่งจิ้มจิ้มมือถือนะคะ ในเมื่อเห็นว่าเฮ้ยมันได้เยอะขนาดนี้ดีจังเลยงั้นฉันจะชวนคนมาเยอะๆแต่บางคนก็จะติดปัญหาพี่ไม่เก่งนะพี่ไม่ชอบชวนคนพี่เบื่อนะคะพี่อายเขาพี่ไม่อยากชวนคนแต่พี่อยากทำเงินได้เยอะๆอยากมีคนมาปลูกกล้วยได้เยอะๆไม่ต้องเครียดค่ะเรามีสเต็ปเทพสอนให้คอร์สหลักแสนสอนให้ฟรีค่ะที่วันนี้นะเมื่อคุณก็ไปเรียนรู้แล้วออกมาทำตามจะทำให้มีคนหลั่งไหลค่ะเข้ามาปลูกกล้วยกับเราโดยที่เราไม่ต้องตื้องอขอขาย สอนให้ฟรีๆค่ะขอแค่ลงมือทำต่อเนื่องสม่ำเสมอรับรองเกิดผลลัพธ์นะเพราะวันนี้หลายๆคนที่ใช้สเต็ปเทพจับเงินหลักล้านหลายๆคนที่ใช้สเต็ปเทพอย่างครูไก่ผ่านไป 4-5 เดือนจับเงินหลักแสนเรียบร้อยโอเคไหมคะเมื่อเราไปใช้สเต็ปเทพเนาะคุณอาจจะได้คนมาปลูกกล้วยกับคุณทุกวันเลยค่ะวันละ5คนเมื่อมีคนมาปลูกกล้วยกับคุณวันละ5คนสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเงินเข้าคุณถึงวันละ750ค่ะ เข้าทุกวันทุกวันทุกวันผ่านไป1เดือนค่ะคุณทำเงินให้ตัวเองได้ถึง 22,500 บาทค่ะ